หวัดดีงับ วันนี้นะ เราก็จะมาเล่นหอคอย 8 ล้านกัน คือเราไปดูมานะมันสูง 8 ล้าน โอ้ my god แต่คือมีคนเล่นเยอะมาก นั่นเดี๋ยวเราลองเล่นกันเลย มันสามารถใช้ได้ แต่เราจะไม่ขี้โกงดีกว่า ว้าย ใช้อันนี้ก็ง่ายว้า โอเค ไม่ขี้โกงแต่ยังไงก็อยากขี้โกงนิดหน่อยพอ ใช่ ไม่ โอเค เอ้ย อย่างนี้มันมองไม่ถนัด โอเค ไปต่อครับ ใช้นี้แม่งเลย ไปกันต่อ ฮัชชึบ อันไหนยากเราก็จะใช้อันนั้น อันนี้ก็ใช้ได้ ว้าย มันไม่ค่อยเร็ว ไปต่อ ฟู ยาฮู เออ ชึบ แล้วก็ไปชึบ ขอใช้สปริงอันนี้หน่อยก็แล้วกัน ไปต่อ โอ้ อันนี้ง่าย อันนี้ง่าย ไปต่อฮะท่านผู้ชม นี่แหละ ใช้การโกงแม่ง ฮาซึบ ไปต่อ ฮาฟูฟูฟู โอ้โห สูงจังเลย จะไปไหวป่ะเนี่ย แปลว่าเราใช้อันนี้ตลอดทางดีกว่า มันคือหอคอย8 ล้านสูง8 ล้าน ไม่รู้ เห็นแบบนี้มาก็อยากลองเล่นสักหน่อย มีจุดเซฟด้วย ว้ายเกือบโดน แรงมาก ก็ใช้อันนี้ไปสิ มันไม่ได้มีคนห้ามก็ใช้ไปสิ ไปต่อ คือมันก็ถึง ไม่ใช่ถึงดิสูงใช้ได้นะเนี่ย ใช่ สูงใช้ได้ ไปต่อฮับฟู ไปต่อเราต้องกละจังหวัด เฮ้ย จังหวัด อ๋อ เราอยู่จังหวัดนครสวรรค์จบ ฮ่าฮ่าฮ่า เราต้องกะ จังหวะให้ดี เผลอไปพูดจังหวัดก็บอกไปเลยสิครับฟู่ มันชอบพูดฟู่มันติดปากเราอ่ะ มันเรียงตามระดับสายรุ้งเลยเหรอ ไหนบอกว่าสูง8 ล้านไง โอ้เดี๋ยวก็จะถึงแล้วเนี่ย ขึ้นแม่งเลยอยู่ไม่เกรงใจแล้วไป อุ้ยใช้อันนี้มึงก็ถึงว่าดีนะ อุ้ยเกือบตก ว้าย เกือบได้เริ่มใหม่ อันนี้คือต้องระวัง แล้วก็มาถึงด่านนี้สักที โอเคเราก็จะไปต่อกัน หอคอยสูง 8 ล้าน แต่ดูสิ่ง ที่คุ้นเคย มันก็สูง 8 ล้านจริงๆนะ เหมือนที่คนเขาบอกกันเลย แล้วน่าจะพูดผิดเนี่ย มันเป็นหอคอยสายรุ้งแต่มันมีหลากสีหลากหลาย ไม่ นั่นไงได้เริ่มใหม่จบ กระโดดอีหยังนี่ จังซี่ จังซี่จังเว้ย คนอีสานเขาจะรู้จังสีกัน เอ้ย นายรอมาอีก อีกตัวแหละ โอ้ย กระโดด โอ้โห ได้เริ่มใหม่ทุกครั้ง โอ้ยอยากจะบ้าตาย เฮ้ย ก็ต้องมาเริ่มใหม่อีกอะไรวะเนี่ย แต่ไม่ได้เริ่มใหม่หรอกหล่น ไปต่อ What? อะไรเนี่ย เฮ้ย มันชอบตายตายตาย โอ้ยกดอะไรเนี่ย โอ้ยหล่นอีกแล้ว โอ้ยฉันจะตายแน่นอน เพิ่งมาถึงด่านแรกนี่นะ อะไรวันนี้ โอ้ย อะไรวะเนี่ย เริ่มทนไม่ไหวแล้วเว้ย กระโดดอยู่ดีๆก็มันหล่นอุ้ย ปวดหัวปวดหัว ไอ้พวกไม่ใช้สลิงอุ้ยไก่ อะไรมันเนี่ย ทนไม่ไหวแล้วว่ะ ก็ซ่ามาแล้วไหมไหมไหม เหมือนเพิ่งเริ่มถ่ายคลิปเลยอุ้ยใช่ตัวเฟดมั่งละ รอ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  รอ ใช่อยู่ดีๆก็มา หล่นเนี่ย เออกว่าจะขึ้นไปได้อีกนาน ทุกคนสำหรับวิดีโอนี้นะ มันไปไม่รอด เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน ไม่มาแก้มือใหม่แล้วเว้ย ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบายจ้า